สวัสดีครับผมอิสระ channel นะครับ ก็ช่องของผมเองก็เพิ่งจะ ได้อนุมัติจาก YouTube เมื่อ วันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะครับ สิ้นเดือนพอดี หลังจากที่ YouTube แบนผม สาม เดือนนะครับ ข้อหาลงคลิปซ้ำ ตอนนี้ YouTube เองก็ปล่อย ให้ผมทำคลิปได้ตามปกติ แล้วก็ ปล่อยให้ มีโฆษณาขึ้นและก็มีรายได้เหมือนเดิม ตอนนี้ก็ยัง ติดตามเรื่องราวต่างๆของแม่ทัพชาลีอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่อยากจะลงคลิป เพราะว่ากลัวจะโดนโทษเหมือนเดิมนะครับ คือคลิปซ้ำ เพราะว่าช่องอื่นๆเขาก็ลงเหมือนกัน ช่องของผมเองก็ทำ YouTube มานานแล้วนะครับ กว่าจะผ่าน การสร้างรายได้ของ YouTube ก็ใช้เวลานานนะครับ เพราะว่า เราเป็นบุคคลปกติไม่ใช่คนมีชื่อเสียงอะไร กว่าจะผ่านกฎสร้างรายได้ก็นาน ผมเลยคิดว่าผมจะเก็บรักษาช่องนี้ไว้ นะครับ ให้อย่างดี ไม่อยากจะให้มันเป็นเหมือนเดิมอีก เพราะว่าเราเสียดายเสียโอกาสนะครับ กว่าจะทำช่องขึ้นมาได้ขนาดนี้ ตอนนี้นะครับ อยากจะลงคลิป ของตัวเองปกติไปก่อนนะครับ มีโอกาสแล้วเราค่อยกลับไปลงคลิปของแม่ทัพชาลี แต่ยังไงเราก็ยังติดตามอยู่นะครับ ติดตามแม่ทัพชาลีอาณาจักรคู่บอลของ ชาลีอยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้ทิ้งตรงนี้ไปไหนนะครับ ใน TikTok ผมก็ลงนะครับ ลงอาณาจักรชาลีตลอดนะครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะเก็บรักษา ช่องนี้ไว้ให้นานๆนะครับ ไม่อยากจะ เป็นแบบเดิมนะครับ คือโดนโทษแบน ให้ทุกคนดูบรรยากาศเช้าๆนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังส่องแสงขึ้นมาตอนเช้าๆ ผู้คนก็ รีบเร่งไปทำงาน รถราก็ขวักไขว่กันเลยทีเดียว ทุกคนต่างก็รีบไปทำงาน เพราะว่ากลัวจะทำงานสาย ก่อนแปดโมงเช้านี่ต้องให้ถึงโรงงานก่อนสิบนาทีนะทุกคน บรรยากาศ ในเมืองหลวงก็รีบเร่งอย่างนี้แหละ ไม่เหมือนบ้าน ต่างจังหวัด ทุกคนก็ไม่ต้องรีบอะไร ผมเองก็มาทำงานที่ ต่างจังหวัดเหมือนกัน ตึกรามบ้านช่องสูงสูง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ อิสระ channel สวัสดีครับ